อย่าไปลองไข่เห็ดระโงกครับผม อืมสวยงามครับพี่น้อง สองไข่ โอ้คุณนะครับ ครับพี่น้องพ่อกลุ่มหนึ่งแล้วครับ หกดอกวะเปล่าละสอง โอ้นี่หมูหนึ่งแล้วครับพี่น้อง โอ้เทว่ากับบานแล้วเนาะ ห้าดอก สวัสดีครับพ่อพี่น้องครับ มาพอกับอีสานบ้านสวนแล้วครับ วันนี้อีสานบ้านสวนพาพ่อพี่น้องมาหาเห็ดครับพี่น้อง ไปเบิ้งครับว่าเฮาสิได้หน่อยหลายครับแต่ว่าก่อนที่ไปหาเห็ดครับพี่น้อง เราต้องข้ามน้ำครับผม มีครับพี่น้องเอา ทางไปครับ
มื่นจักหน่อยได้อพ่อ แม่สิบ่ล้มบ่ฮึ
เอา โมเมนต์เข้าค่ายลูกเสือบานนี่ เอาครับเอาเอา
แต่ว่าอันยามมันฝนตกต้องลงมาเด่นเพราะว่าน้ำมันจะแห้งค่ะ
ไหวบ่ครับไหวบ่ครับไหวบ่
มื่นบ่ยายหนู
โอ้ย
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเด้ออีสานบ้านสวนสวัสดีครับ
เบิ่งพี่น้องครับเห็นสีเหลืองๆมันหนึ่งครับเป็นไข่เห็ดระโงกบ่ครับ อ๋อไข่เห็ดระโงกอีพี่น้อง ไข่เห็ดระโงกเหลืองครับ อืมกำลังงามเลยครับพี่น้อง หมูอยู่ใส่นอกบ่คือเห็นไข่เดียว นี่ครับพี่น้อง อึ๊บ อึ๊บโอ้ เหลืองครับ สวยงามครับพี่น้องโอ้เหลืองงามแม่งครับพี่น้องไอ้ปอมปอเห็ดระโงกแล้วครับพี่น้อง นี่ว่าคู่นึงนี่วะ อ๋อนี่กระตามครับ โอ้ เอาเก็บเอาเก็บเอาเก็บเอา
ละโงกเหลืองนะจ๊ะ มันมีหมู่ว่ะแต่ว่ามันดอกไง
เมียนอยู่คนบอกอยู่ว่าขันพรที่บอกเป็นหมู่ครับ
จะเป็นจังไดดอกเห็ดทางนี่ท่านได้เห็นอยู่ได้เห็ดผีเบื่อ
โอ้ได้หมานได้หมานครับพี่น้อง
น้องมาเบิ่งเน้นหน่อย
โอ้โห คือดอกหน่อยงามแต่
นี่ค่ะเบิ่งนี่เห็ดละโงกหน่อย
ให้ละงงน้อย
นี่ค่ะหน่อยอีหลีเด้อพี่น้องเบิ่งนี่บานล่ะค่ะมีคู่นึง พี่น้องนี่ค่ะหน่อยค่ะ มันมีกว่าเฮ้ย นี่มีคนเอาไปแล้วดอกนึงเลย
วันเพิ่งขึ้นมั้งสองดอกนี่
อืม โอ้
ว้า บานแล้วไหม
บานละจ้าเขาไม่เห็นจ้าไข่เก่าละจ้า
มันเป็นไข่ออกเพราะแห้ง
เอาใครเอาแล้ว
ไข่เลี้ยวแล้วไม่เลี้ยวแล้วไข่มันนั่น เอาแต่ซ้ำนี่มันล่ะ เจ๊สิพ่อเนาะ
มาตัวจีพ่อ
เจ๊สิพ่อจ้าเจ๊ละดอก
แต่ละดอก
ไฟใหม่แล้วมันออกอยู่
ผมก็ว่าไฟใหม่เนาะกันว่าใหม่จะออกดีกว่านี้อยู่ครับพี่น้องเออ นี่ครับเราแงงครับ
โอ้มันบานโพดหวะ
อันนี้มีไข่ผมครับพี่น้อง
เอาดอกมันปะใส่กันนะ
อ๋อนี่มีไข่สองไข่ครับผม
นี่
สองไข่ครับพี่น้อง เหลืองครับ อึ๊บนี่ โงกเหลืองครับพี่น้อง โอ้นี่หมูหนึ่งแล้วครับพี่น้อง โอ้เทว่ากับบานแล้วเนาะ ห้าดอก
บานก็เอาจ้าเพื่อสิพ่อ มันก็บ่ทันได้เฒ่าด้วยเนาะกระบาดนี่คือ เพิ่นเฮ็ดได้เพิ่นเอาดอกกบก็หัก
เพิ่นหักอันนั้นมันตัวอะไรปอง
หัก
หักขาออกเลยครับ
หักขาออก
แม่นครับ
ในหนเห็นอยู่ลักษณะใดก็ลักษณะนั้นล่ะ ที่วินยังว่าบ่ไปเก็บเห็ดกินแน่เนาะ จ้าบานเก่าเด้อจ้า
เห็ดละโงกขาวค่ะพี่น้อง นี่น้ำกันอยู่สองอัน นี่ค่ะ ดอกพอดีเท่านี้แต่ว่าดอกนี่อยาก บ่อหย่างคนเหยียบตัว
มันถือเหยียบเพราะว่ามันถือเหยียบ
อืม
อยู่ใต้ใบใหม่
นี่ค่ะ แต่บานก็เอาไปก่อนแต่ว่าอันนั้นบานยัง ไปเบิ่งดอกนั่น ไม่ได้ไข่เหลืองไม่ได้ไม่ได้ ใช่ว่าบานสามหุ่น
เอาเฮ็ดสี่ดอกบนตัวนี้
อืม บานเมิดว่าง
บานเบิดตัวเดียวเอาบานบางหันย่างไกลกับบานโอติ
นี่ค่ะดอกบานเขาก็เอาแต่ว่าตัดเอาแต่สีมันด้วยค่ะนี่ บ่เอาดิน ตัดเอาไปเลยพี่น้องเอาไปเป็นหมู่กัน โอ้ดอกนี้เก่าอยู่บ่วะ
บ่น้อยก็บ่เอา ไปเดี๋ยวไปถึงหมดถอยครับสองดอกพี่น้องแต่ว่าที่ได้ดอกเดียวครับเพราะว่าดอกนึงเรียบร้อยไปแล้วครับ อยู่ในใหม่
บานเบิดละค่ะแม่ได้แม่ก็ได้ไข่นึง
บาน นั่นเลยสองดอก
บานวะฮั่น
บาน นี่ครับพี่น้องสองดอกครับโอ้บานคักบานแน่แท้ อ๋อ นี่ครับพี่น้อง
เอาอยู่บ่
มันคือเอ้าจังสิมทั้งหน้าก็ได้ไป
แม่น
มันบานแห้งไหม
ก็สิพ่อเท่าละ
แล้วเด้
เห็ดกอเริ่มเท่าแล้วบ่
อืมนี่
อ๋อ มีดอกเดียวมาเห็ดกอ
แม่น
มันบานละตัวน่ะ
ไม่ บานละอยากกันนั่นเลยล่ะ เห็ดมันนี่ออกก่อนนั่นนั่นแหละเขาบ่ได้มาเบิ่งแต่ว่าบอกบ่ใหญ่เด้หั่น นี่ค่ะ
อืม ความงาม
พูดดอกนึง
คำเดียวตัวนี้
เนี่ยพี่ดอกนึง
<laughs> ดอกละครับ
แบบมันจะว่าบานได้พอ มาพิจารณาเอา
โอ้อยู่ในป่านี่
อืม
นั่นมาหลีดีแท้ มาย่านผีบ่มาหลีดีแท้
แต่ว่าก็ตัดออกไปก่อนไปทิมนะ นี่ค่ะ นี่ยังทันไม่เอาได้
ไข่ละหก มาหันมาหน่อยครับเนี่ย
ของใครโอ้เหลือง มันก็จะเป็นเหลืองน้ำกัน
ปาดหัว
น่ะ เหลืองค่ะ
ไปพอวิหารตัวนึงมา
บอก มันว่าอยู่ดอกนี่แต่ก้อนหินนั่นทั้งล่าง
เงาขาว
นี่นี่นี่มันมั้งนี่ บัวของข่อยได้บัวบานเด้บัวบัวแดงเลยคือจังอยู่บนนั่น
ให้เพิ่งแดงตัวนี้
อืม
นี่ไงปอมครับ นี่พี่น้องครับผมเห็ดเพิ่งแดงครับผม
เออนี่ดิ
แมนครับแมน
อืม
อืม หมูหนึ่งเด้
เออหมู่หนึ่ง
อืม
เออได้อยู่น่ะสามสี่ดอก
นี่ค่ะ
แสดงว่าแถวนี้ที่มีเอาเยอะว่าตรงไปไกลไปทางยางหาแล้วมันไปปอม นั่นดิทั้งนาไปปอมมันสองสองดอกกันงามแล้ว นี่ครับพี่น้อง ปอมพลอยแล้วครับ
ว่ามันมีเห็ดเปิงอันนี้เด่น
โอ้ย
เอ๊ะโอ้ตกใจเว้ย เอามาดอกหนึ่ง
อยากตายวะ
เกือบคอยตกใจเว้ย
เอาขยะจะเหยียบเนาะ
เหยียบแท้ละพ่อนะโอ้
อันนี้ครับ เห็ดเผืองแดงครับพี่น้อง
ดอกน้อยมันพอมึง
เดี๋ยวเห็ดผึ่งเขาหา
เออเมียเมีย
เมียหาเห็ดผึ่งเมีย
หาเห็ดเผืองแดงเมีย เออเคลียร์เนี่ยจักบาทนะครับผมน้ำมูลนั่นไหมว่าแทบจะบ่ได้เคลียร์ได้ไหม
เอาแต่ดอกเขาเห็นแม่
เออเอาแต่ดอกเห็นนะบ่ได้เคลียร์เห็ดเลยไหมเราบ่เห็นเนาะ
ก็สิกลายไปเลย
อ่าสามดอกบอกงามนะครับพี่น้อง เห็ดผึ้งแดง
เขากับบ่จะค้ำเคลียร์เด้อ แต่ยืนดอกโอ้นี่ไงนี่ไง
ฟ้านี่วะ
นี่ฟัง
นี่อยู่นี่อยู่นี่หายจังหายจังหายจังหน่อย
นี่นั่นละเห็นอยู่เห็นอยู่
หายจังหน่อย อู้โทษโทษโทษ
โอ้โอ้จักแม่นอีหยังดอกอุ้ย
อืมนี่ครับ
อืม เรื่องมันเหยียบแล้วมันอยากรู้สิ
ผมว่าผมเหยียบหลายดอกแล้วผมว่าผมบ่เห็นอันนี้เห็ดเฟืองโคมครับพี่น้อง เออนี่ครับ สองดอก สองดอกครับพี่น้อง อืม
หาลงไปพุ่นแล้วหาหนีให้เพิ่น
นะครับพี่น้องดอกตูมหนึ่งครับดอกหนึ่งครับ อยู่ข้างหินเลยครับแม่เห็นแต่ไกลเลยครับพี่น้อง
ว้าว นี่ก็ว่าพอยังสิแน่ เป็นหมู่ด้วย
พอจะหาสิบดอกเลย
มันเป็นหน่วยไข่ นี่ค่ะบอกง่ายเลย
งามอยู่ครับ
ตามจริงมันจะเป็นหมู่ได้นี่ หรือเพิ่นเอาหมู
เอาหาเบิ่งอีกหาเบิ่งเรื่องมูนี่ละ อ้าวอีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้องเกือบบ่เปิดเบิ่งครับ นี่ครับอยู่นี่ นี่ครับ ข้างก้อนหินครับพี่น้อง สวยงามครับ ไป
มันตามจริงมันเป็นหมู่ด้วย
เอาหาเบิ่งดีๆหาเบิ่งดีๆละงกเหลืองครับพี่น้อง
เอองามนี่ค่ะดอก
เอ้ยหมูใส่เนาะบาดนี้หมู
พอมันถ้าเป็นดอกเลี้ยงแบบนี้มันสิอยู่ผู้เดียว
เอาบ่ครับ
อืม
เอาบ่ซาเพิ่นได้คือได้เป็นหมูอยู่ก็ซั่น
เบิ่งแล้ว
นั่นเด้
บ่แม่น
เอาบ่
จะบอกแห้งไหล เมียลีสิมาหยาด
เฮ้ยสามดอกเหลืองบ่
เลี้ยง
เหลือง โอเคผ่านเก็บ
หมดแล้ว
เงี้ยเหลืองเลยนี่ไหม
เหลืองเหลืองเหลือง
แล้วพวกเหลืองมาครับ
แม่น
มาพลอยครับ
แต่ว่าอยากบานแล้วแต่ว่าบานงามมันนี่
โอ้แม่ปอบย่างไก่บางหันนี่ไหม
อืม
อ่านี่มีหนกนกยุงครับนกยุงสองนกครับ
ใส่
สามนกครับพี่น้อง
ไหน
นี่เด้จ้ะ
อ๋อมีนกยูงนี่
หนึ่งสองหนึ่งเนื้อพูนสองอันญี่ปุ่นครับผม นกยุงเหลืองจ้ะ
อืม
อ่ากำลังงามจ้ะ
นี่ค่ะโอ้ย อะไรอุ้ย
ทั้งผุนทั้งผุนทั้งผุน
สองดอกนี่บ่
สองดอกแม่นยังนี่ปานดอกหนึ่งแม่
มีอีกบ่ เดี๋ยวเราตะขาเพราะว่าขามันหุ่น
สามดอกไป
เดี๋ยวบ่เอา
หาต่อไปจ้าเฮ็ดเผือกหางนกยุงครับพี่น้อง ดอกแง่งครับ โอ้ครับดอกแง่งครับ เอาดอกได้ก่อนดอกนี้ก่อนวะ
ตอน
อ่าครับผม ดอกหนึ่งอยู่ข้างในครับเอาใบใหม่บอกให้เนี่ยใบใหม่บ่เห็น อ่าโอ้แบบงามแห้งไหม โอ้ย ป๊าดพี่น้อง
คู่หนึ่งค่ะเห็นบ่
ในคู่หนึ่งครับ
โอ้คู่สามดอก
แบบงามเลยครับ หาต่อไปครับ นั่นครับ
เดี๋ยวนะ
เฮ็ดไข่บ่
เฮ็ดอีหยังบุค่ะนี่เดี๋ยวมึงก่อน อืมเฮ็ดขาวบ่ เฮ็ดขาวเห็นไหม อืมเฮ็ดขาว
โอ้ดอกงามอยู่
ดอกงามนั่นน่ะแม่สิได้เฮ็ดแดงบ่นั่นน่ะดอกน้อยๆนะ
บ่ ไปมา ไฟละโงกครับพี่น้องเห็ดละโงกขาวครับอ๋อคือดอกงามแท้
นี่ดอก
เป็นไปบ่ได้ว่าจะมีดอกเดียว
นี่นี่นี่
หาหมูมันเนี่ย
นี่แม่ได้แบบเป็นหมูเป็นหมูเด้
เออ
แม่ลีน่ะ
มาใช่แม่คืออะไรเป็นหมูหวะ เปิดได้แม่เปิดได้
เปิดอยู่ค่ะ มันก็สิมีดอก
นี่ละโงกเหลืองครับพี่น้อง นี่เห็นแต่ไกลเลยครับนั่นนั่นแม่นั่น นั่นแม่นั่น
โอ้ เฮ็ดไผเฮ็ดมันเนาะ
ละโงกเหลืองละโงกเหลือง ไม่ พอเท่าทากินแกงเห็ดอยู่ เกี่ยวกับอะไรเอก
บ่ทันได้ไปอยู่ไส
เห็ดเผือกครับพี่น้องแต่ว่าดอกใหญ่ครับไปเบิ่งกันครับว่าเห็ดเผือกยังครับผม เห็ดเผือกยังไง มาไม่ใหญ่ครับแท้ อ๋อ
เฮ็ดเพิงอีหยังคือใหญ่คัก ใส่ยักตีบหนึ่ง
โอ้เห็ดเผือกแดงบ่
เออ เฮ็ดเพิงแดงอีหลีแม่บีม อีหยัง
ดอกใหญ่นี่
โอ้อีหยังหั่น
ครับพี่น้องตอนนี้เขาก็ลงมาจากผู้แล้วครับผมนี่ครับกระตาครับอันนี้ของพี่เจเม่ครับ
อีหยัง
อันนี้ของแม่ปอมครับของแม่ปอม
บ่ได้คือเจ้าของค่ะแท้ดำ
อันนี้ของแอดแอดมินครับพี่น้องแอดมินครับ
มาของป้าเจ้าแม่คือดำคกลกมิกมิกแค่นี้
อันนี้ปาหนุงปาหนุง ปาหนุง
ตายใกล้ๆดูดอกสวยๆน่ะสวยๆน่ะ
โอ้ อันนี้ตากล้องครับตากล้องตากล้องสิบ่ค่อยได้หลายปานใดครับพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นว่าสิพาไปอีกป้าหนึ่งครับจังไปเบิ่งกันครับว่า
เจ้าก็ว่าทายนี้เล็กนิดหน่อยก่อน
ป้าที่สองสิเป็นจังไดครับพี่น้อง ครับพี่น้องเห็นละโงกครับพี่น้อง นี่ครับผม อ่าแบบงามเลยครับผม นี่ พี่ข้างหน้าเป็นใครครับพี่น้อง นี่
มูด้วยเนาะเป็นมูด้วยเนาะ
ครับครับมันเป็นแถวเป็นแถวเป็นแถวครับ อ่านี่ไข่หนึ่งครับพี่น้องอืมแบบงามครับ อันนั้นไข่น้อยครับ แม่นแม่นบ่ล่ะแม่บ่ดอกนอนกินแล้วเอา ไอ้ตัวงามครับพ่อ ครับพี่น้องเห็นละโงกครับผม
มันมีหมูสิดอก
อ่า อึ๊บ ขออยากกินครับอืม นี่แบบงามครับผม สวยงามครับพี่น้องพออีกไข่หนึ่งครับ นี่ครับผม ไข่ครับพี่น้อง
งูขาวเหรอ
ไข่ ไข่ละโงกครับ โอ้
เห็นเหรอยาย จ้า
เห็ดกอแดงครับพี่น้อง ดูกันครับ อ๋อแบบงามเลยครับ โอ้แบบงามเลยสวยมาก อืมครับ คุณดอกหนึ่งครับ อ๋อออกคูเห็ดได้ตัวนี้ป้านี่
ได้แม่ได้เห็ดอันนั้นตัวให้
อันนี้ของพ่อนี่ พ่อได้สองดอก ปลาตีนนะเนี่ย
โอ้
นี่นี่นี่งามอยู่งามอยู่
แม่นบ่น่ะ
ไป ครับพี่น้องเห็ด ละโงกขาวครับพี่น้อง ดอกงามไหมครับดอกนี้ ทำการเก็บครับ
โอ้ คือบ่ตั้งหมู่คู่มีขี้หูเนี่ย ว้าวใหญ่มากเลยจ้ะ เออ
อยู่ในช่องแคบ คู่นึงครับ
อืม สองจ้ะ
สองจ้า
ยัง
พี่น้องพ่อกลุ่มหนึ่งแล้วครับ อ่า ประมาณ หกดอกวะ ป่าเอาละสอง มาเก็บไหมป้า
กำลังสวย
อืม
ตรงนี้พอดีสวยเนาะ
ขอเป็นมูงสีได้ไหมจัก เต้าสามสิบมูก็จะพ่อเมื่ออยู่
อืมเจ้าสามสิบหมู่คน เพื่อสิพ่อแต่ละหมู่ โอเค
สวยงามกำลังอายหลีอายอยู่ โอเค
อันเดียวนี่นะ
สวยงามจ้ะอันเดียวก็งามอยู่ดอกครับผม
เจ้าก็บ่เฮ็ดให้มันดีๆเนาะมึงไง
ดอกงามๆครับผม อ่า โอ้ยมาเลยครับ
อืม โอ้มันบ่ขึ้น
สวยงาม
โอ้ได้แต่อันนี้มันเอาเลย
ผมไปยังครับเอาเวิร์ดแล้วครับ โอ้ โอเค
เจ้าก็บ่ถืออัน
ขอบคุณครับ ครับพี่น้องเห็ดละโงกครับ นี่คู่หนึ่งครับ เที่ยงการลองซองเลยครับพี่น้อง พูดฝ่าเอาอีกแล้ว
สวยงามมาก
มันเอามาตั้งไว้เนาะ
อืม นี่ไง
อันนี้ขากลับครับพี่น้องขากลับครับ อ่าใหญ่เท่าๆทั้งหลังกันแหม่ บัวป้ายืนเฮือนไอ้ลูกไอ้หลานมาหากินเนาะแม่เนาะ
ใจมากไหมค่ะ
<laughs>
ล่มหามไทยแล้วล่มน่ะเด้อ เอากล้องไปไกลๆแล้วคันล่มนั่น
อัดไว้เพื่อล่มนี่ละ เดี๋ยวว่าได้ไปไล่คุบกันยี่รุ่มเหมือนบ่ครับพี่น้องตอนนี้เขาก็ออกมาจากป่าแล้วครับพี่น้องอันนี้เป็นเห็ดทั้งสองป่านะครับที่เขาไปครับพี่น้อง นี่ครับผม อ่ามีแต่ตัวงามครับ พอได้เก็บอยู่ครับพี่น้องอันนี้เป็นเห็ดขมครับแยกไอ้ถุงไว้ครับพี่น้อง นี่ครับผม อันนี้ได้งามครับเห็ดละโงกครับพี่น้องครับผมสำหรับคลิปเก็บเห็ดมื้อนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องจะกับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องยูทูบอีสานบ้านสวน เพจ เฟซบุ๊กอีสานบ้านสวนเพื่อสิมีคลิปวิดีโอใหม่ๆพี่น้องได้เบิ่งเอาไว้พอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ จะน้อยก็จะเอาเมื่อล่างครับพี่น้องมาเลยครับ